วิธีดับกรรมวิธีเดียวคือมักมีองคแปดจัดไว้ในพระสูตรเรื่องสิ่งเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบหกอย่างจัดอยู่ในข้อที่หคือกรรมะนิโรธคาไม่นีปฏิปทาแปลว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมมีวิธีเดียวคือมักแปดังนั้นโยมจะไปทําวิธีแก้กรรมยังไงไม่มีทางกรรมยังอยู่เหมือนเดิมเว้นปฏิบัติมักแป กรรมจะสิ้นไปได้แล้วมรรคแปดต้องพึ่งคนอื่นไหมไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องพึ่งใครในโลกพึ่งตัวเองมรรคแดข้อเนี่ยสองข้อแรกคือปัญญาสามข้อกลางคือศีลสามข้อท้ายคือสมาธิมันก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองหรือมรรคแปถูกย่อเหลือสองคือสมถะ ับวิปัสนาแค่นั้นเองดังนั้นนี้คือวิธีดับกรรมที่ถูกต้องสมถา,าวิปัสนาหรือศินสมาธิปัญญาหรือมรรคแปดอันเดียวกันหมดนะวิธีอื่นไม่ใช่เราจะไปนั่งเอาสายสินพันหัวผูกกันแล้วก็บางสกุลเป็นตายละไม่ได้ผลนั่นคือความเชื่อของบุคคลอื่นมันก็อยู่ที่ยมจะเชื่อพ,พระพุทธเจ้า หรือ,อยอมจะเชื่อท่านผู้รู้ใดๆในโลกที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช่ไหมมันก็ต้องวัดศรัทธานี่คือศรัทธาสัมปทาการเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคําสอนของตถาคตว่าโยมมีศรัทธาเพียงพอไหมต่อพระพุทธเจ้าถ้าศรัทธาเพียงพอโยมก็จะอ๋อพระพุทธเจ้าบอกวิธีแก้กรรมอย่างนี้ดับกรรมอย่างนี้โยมก็จะปฏิบัติตาม